โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีครับผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแส
แต่เช้า
ครับผมกลับมาทำหน้าที่แล้วนะ
โอ้โหดีใจมากเลยพี่หนุ่มต้องบอกว่าแฟนๆเนี่ย ส่งข้อความมาสอบถามเหลือเกินว่า
ครับ
คุณหนุ่มไปไหนคุณหนุ่มไปไหนอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วผมเห็นว่าทางพี่สงกรานต์เองเนี่ยพูดในมุมของข้อกฎหมาย
ครับ ครับ
โอเคอยู่แล้วส่วนพระมหาสมปอง
ครับ
นะฮะแน่นอนว่าก็พูดถึงเรื่องของธรรมะชัดเจนอยู่แล้วถูกไหมฮะก็เลยอยากจะให้เป็นสองมุมมองในการที่คุณผู้ชมได้ชมกัน
ครับ ครับ
แต่วันนี้พระไม่อยู่
พระไม่อยู่พระเดินสาย
จีวรบิน
จีวรบินฮะ
ไปไหนฮะ
ประกอบกับมีข่าวคราวทางพระด้วยท่านบอกขอตั้งหลักก่อน เห็นแกบอกว่า
ใช่
โกยนโยม
นี่ไงแต่จริงๆแล้วนะก็มีหลายคนสอบถามเข้ามาในรายการนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงพระถึงกิจของสงฆ์เหรอมานั่งอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
ไม่สมควรหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างท่านเองก็บอกนะครับว่าปัจจุบันนี้คนเข้าวัดเนี่ยน้อย
ครับ
พระเนี่ยจะไปเดินตามบ้านคนก็คงจะลำบาก
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ทำได้คือมานั่งในรายการนี่แหละฮะแล้วก็พยายามจะเผยแผ่ธรรมะออกไปให้ฟังอาจจะไม่ได้เป็นการสวดมนต์หรืออะไรก็ตามแต่หยิบเป็นกุศโลบายมาเล่าให้ฟังบอกให้ฟังว่าต้องทำยังไงในชีวิตประจำวันนะครับเอามาเรื่องแรกเลยพี่สงกรานต์
โอ้โหเรื่องนี้ดังมากนะฮะเรื่อง
ยังไงฮะ
องค์ผู้หญิงคนหนึ่งที่มานั่งรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มเนี่ย
องค์แสงสุริยเทพ
ที่บอกว่าจตุคามรามเทวาที่อยู่แถวนนทบุรีโอ้โหนี่ต้องบอกว่าขนาดนี้หลายคนกำลังจองกฐินพี่หนุ่ม
ครับ
เพราะจองกฐินเพราะว่าหนึ่งปกติแล้วทรงทั่วไปไม่มีปัญหา
นี่
แต่ต่อมาเนี่ยไปอ้างว่าทรงองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงองค์พระเจ้าตากสินมหาราชเท่านั้นแหละตอนนี้หน่วยงานของรัฐจับตาดูแล้วฮะ
ครับ นี่ไงนะฮะ
นี่ฮะ
คือวันนั้นที่ทางท่านแสงสุริยเทพเนี่ยมาออกรายการกับเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทางผมเองก็บอกตรงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ดีองค์จะลง
นี่แหละครับ
เดี๋ยวไปดูจังหวะนั้นนิดนึงนี่นะฮะขอเสียงครับ
เรามาเพื่อ
น่าจะเปลี่ยนทันทีนะ
ครับ
ช่วยเหลือมนุษย์
ขออนุญาตย้อนกลับไปสักนิดนึงได้ไหมฮะ
ให้มนุษย์
ย้อนกลับไปสักนิดนึงตอนที่เธอเพื่ออะไรมาเพื่อช่วยเหลือคนเหลือยังไงฮะ
เรามาเพื่อ ช่วยเหลือมนุษย์ ให้มนุษย์รู้จัก การรักษาศีล
อันนี้คือท่าน
ใช่ค่ะใช่
อ๋อนี่คือ ลงเลย
ค่ะ
คือเราไม่จำเป็นต้องเรียกถือเชิญใช่ท่านครับไม่จำเป็นต้องเรียกท่านมาเองเลยอย่างนี้เหรอครับ
ในเมื่อยานเราอยู่นี่เจ้าจะให้เราไปลงผู้ใด
นะฮะ อ๋อท่านรู้จักอินเทอร์เน็ตด้วยนะ ผมก็งงไง
ครับ
อยู่ดีๆบอกจะโดดใส่ผม
ก็นี่แหละพี่หนุ่ม
บอกเดี๋ยวคุณโดดสิงร่างซะเลย บอกผมอย่างนี้
พี่หนุ่มคืออย่างนี้
ผมบอกพอแล้วไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ครับ พี่หนุ่มเชื่อไหมว่าจากที่มารายการโหนกระแสพี่หนุ่มเนี่ยเขามีตั้งคลิปล้อลงล้อเลียนกันใหญ่โตเลยนะฮะ
เป็น Talk of the Town
โอ้โหดังดังมากครับเรียกว่าไปไหนมาไหนต้องถามเลยเขาบอกว่าวันนั้นทำไมพี่หนุ่มไม่ลองปล่อยให้เธอบอกว่าจะกระโดดยังไง
โอ้โหผมเดี๋ยวเข้ามาจริงๆทำยังไงแต่ก็มีหลายคนนะพี่
นี่แหละครับ ครับ
พยายามที่จะบอกผมว่าเอ๊ะคุณหนุ่มคุณไปเอาเรื่องแบบนี้มาออกรายการได้ยังไง
ครับ
ทำไมเธอเอามาออกเนี่ยมันให้อะไรกันสักผมก็เลยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายการผมชื่อโหนกระแส
ครับ
ไม่ใช่คนดีสีบ้านด่าน
ถู
ถูกไหมฮะถ้าจะดูคนดีสีบ้านด่านก็ต้องอีกแบบนึง
กต้องนะฮะ ไปดู ในตำราเรียน
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นประเด็นข่าวอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเพราะว่าเธอเนี่ยไปไลฟ์สดผ่าน Facebook หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเทพ
นี่
4G เนี่ยเป็นยังไงเทพ 4.0 อยู่ดีมาไลฟ์สดผ่าน
ครับ
Facebook ได้ยังไงผมก็เลยเชิญมาคุยกับทางตัวร่างเขาว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้อยู่ดีๆองค์ลง
ก็นี่แปลกมากเลยฮะ
ฮะ
แล้วก็บอกว่าจากการที่เธอเนี่ยไลฟ์สดบ่อยๆไลฟ์สดบ่อยๆพี่หนุ่มบอกเนี่ยทำให้สังคมได้เห็นแล้ว
เธอบอกเหม็นกลิ่นมนุษย์นะ
ก็นี่
แล้วเคยเลิกกับสามีไปคุณอัจฉริยะตอนนี้กำลังตามเล่นงานอยู่
เห็นบอกว่ารวบรวมข้อมูลอยู่
ครับ
เราก็ไปหาข้อมูลแถวท่าอิฐ
นั่นไง
โอ้โหตรงกันเดะเลยพี่หนุ่ม
มีคลิปเสียงของสามีมาให้ฟังครับไปฟังครับ
ครับ
ตัวผมเองอ่ะไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อว่าเขามี เรื่องพวกนี้ครับ
คิดว่าที่เขาทำไปเนี่ยคือทำมาเพื่อแบบว่าเหมือนสร้างตัวตนมาอีกตัวตนหนึ่งเป็นคนสองบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมว่าน่า จริงๆในความคิดผมเหมือนเขา มากกว่า ที่ทำแบบนี้
เห็นบอกว่าคือเขามีองค์เทพลงมาโปรดมนุษย์ให้มนุษย์เนี่ยถือศีลเนี่ยแต่ตัวเขาไม่เคย
โอเคนะครับ นั่นก็คือเป็นคลิปเสียงสามีนะที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาได้มีการโทรไปพูดคุย
ครับ
นะครับแล้วก็ได้มีการอัดเทปเอาไว้
ครับ
ตัวอดีตสามีก็บอกไม่เชื่อนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาของทางสังคมเขามองว่าเอาผิดได้ไหมพี่แบบนี้
คืออย่างนี้ฮะถ้าผิดเนี่ยเรื่องผิดเรื่องพระราชบัญญัติว่าโดยการกระทำความผิดเกี่ยวคอมพิวเตอร์เป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ คุกไม่เกิน5 ปีนะครับหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ทีนี้ถ้าเกิดเขาบอกว่า อันเนี้ยไม่ได้เป็นการโกหก
ก็
เพราะว่าเขาเป็นจริงๆ
คือตราบสิ่งไหนที่เขาพิสูจ
มันพิสูจน์ไม่ได้
น์ไม่ได้นี่แหละฮะหลอกก็ไปอ้างเข้า องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อ้างไปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดนแล้วครับ
นี่ไง
โดนแล้วครับงานเข้าแล้วฮะ
เธอบอกเธอมีหลายร่าง
นี่แหละครับ
มีหลายองค์ผ่านเข้ามาทั้งเฮ่งเจียมีหนุมานหาเป็นดาวเป็นเดือนมีองค์จตุคามมีโอ้โห อะไรนะ เนี่ยอะไรนะที่
อ๋อพระแม่กาลี
ไม่ใช่อะไรนะ ราหู
โอ้โหมีครบเลย
ใช่
เชื่อว่าต่อไปไม่นานก่อนวันที่6 มิถุนาได้ข่าวมานะฮะ
นะ
องค์ที่กองปราบก็จะไปลงเหมือนกัน
นั่นไง เอาโอเคนั่นก็คือเรื่องหนึ่งนะครับมีเรื่องต่อไปยังไงครับพี่
<laughs> นี่แหละครับ ครับ นี่ฮะโอ้โหเรื่องต่อไปเนี่ยเขาบอกว่ากรณีมี ผู้ชายกับผู้หญิงคนหนึ่งฮะเขาเป็นแฟนกันพี่หนุ่มเขาบอกว่าอยู่ๆมีปากเสียงกัน
ครับ
และขับรถไปกลางคืนนะฮะในพื้นที่บางปลาม้าสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
อยู่ๆปุ๊บเกิดมีปากมีเสียงเขาบอกว่าอยู่ผู้ชายเปิดประตูกระโดดไปเอง
บอกอยากตาย
อยากตาย
โดดลงไปเลย
โดดไปเลยฮะ
ตายจริงไหม
ก็คือผู้หญิงที่ขับรถไปเขาก็นึกว่าไม่ตายแต่ต่อมาว่าคุณตายขึ้นมาสิครับ
ตายจริงอยู่ริมถนนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
นี่แหละครับ
ตามภาพนี้เลยนะฮะ
นี่ฮะ
เอ๊ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่
เขาบอกว่าเขาก็สงสัยเขาก็บอกว่าคือมีปากมีเขานั่งบริการ3 คนมีตัวน้องสาวมีตัวแฟนและตัวมีผู้ชายคนนี้อยู่ๆเกิดผิดใจอะไรกันก็ไม่รู้ฮะเขาบอกว่าหลังจากไปเที่ยวผับด้วยกันก็มีปากมีเสียงกันตัวเองตัวของน้องผู้หญิงก็บอกว่า
ฮะ
เอ๊ะอยู่ๆจะกระโดดคงไม่เป็นไรมั้งกระโดดไปก็เดี๋ยวเช้าคุยกันเขาบอกว่ามีปัญหาแค่เรื่องส่วนตัวเองพี่หนุ่ม
ครับ เขาบอกว่าทางผู้หญิงเองเพิ่งคบกับผู้ชายคนนี้ได้แค่3 เดือนเท่านั้นเองถูกไหมฮะ
หมาดเลยฮะ
แล้วก็ที่อยู่ในผับนี่นะมีปากเสียงทะเลาะกันกับผู้ตายนะครับแต่ว่าไม่ยอมบอกนะทะเลาะกันเรื่องอะไรนะฮะพอจบคอนเสิร์ตที่เข้าไปดูด้วยกันเนี่ยก็เลยเดินทางกลับกรุงเทพ
ครับ
ในรถก็ยังทะเลาะกันไปทะเลาะกันมานะครับโดยผู้ชายก็บ่นอย่างที่พี่สงกรานต์บอกนะบอกว่าอยากตายพอถึงจุดเกิดเหตุนะผู้ชายก็เปิดประตูรถเลยกระโดดพุ่งออกไปจากรถ ส่วนตัวผู้หญิงก็ขับรถไปนะขับต่อไปไม่ได้สนใจอะไรเพราะขับไม่ได้เร็วนะแล้วก็ดึกมากแล้วก็ไม่กล้าจะวนกลับไปดูนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะถึงตายด้วยเพราะมันมีหญ้าเยอะอะไรอย่างนี้อยู่
ครับ
นะอย่างไรก็ตามนะเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อนะ
คือน่าสงสัยพี่หนุ่มอย่างกรณีเนี่ยถือว่าตายผิดธรรมชาติ
ฮะ
เมื่อตายผิดธรรมชาติหนึ่งต้องส่งผ่าชันสูตรพลิกศพเพราะว่าหนึ่งถึงแม้ว่ากระจก3 คนหรือเปล่าเพราะอยู่ๆเนี่ยพุ่งพรวดไปเนี่ยยังไงก็ไม่ต้องตายทันทีทันใดครับ
ครับ
เดี๋ยวเราดูผลชันสูตรของโรงพักบางปะมาที่ส่งศพไปผ่าชันสูตรครับ
นี่ไงนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาคุยถึงเรื่องราวที่เราเป็นประเด็นฮอตในสัปดาห์นี้เหมือนกัน
ครับ
นะเพราะว่าในรายการโหนกระแสแต่เช้านะครับจะนำเรื่องราวนะฮะที่เราเป็นประเด็นในสัปดาห์เนี่ยมานำเสนอกันนะครับอย่างเช่นเรื่องราวของประจักษ์ชัยไหทองคำ
นี่ดังมาก
เป็นเจ้าของไหทองคำเรคคอร์ดนะฮะเป็นเจ้าของศิลปิน ลำไยไหทองคำ
ครับ
กับอีกคนหนึ่งน้องอาม ชุติมาโอ้โหสองคนนี้พูดเหมือนหนังคนละม้วน
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
เอาละครับผู้ชมครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสแต่เช้าตอนนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะน้องอามชุติมาสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คืออย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะฮะว่าประเด็นที่มันอื้อฉาวกันมากในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวของน้องอามชุติมาเนี่ยแหละนะฮะกับทางคุณประจักษ์ชัยไหทองคำเจ้าของค่ายไหทองคำเรคคอร์ดคือต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้คร่าวๆแล้วกันนะฮะทางน้องอาร์มเองเนี่ยเคยเป็นศิลปินอยู่ในค่ายของทางคุณประจักษ์ชัยปรากฏว่าอยู่ดีๆคุณประจักษ์ชัยเองเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ออกมาบอกว่า น้องอาร์มไม่ใช่แล้วเพราะน้องอาร์มไปลง เฟซบุ๊กไปต่อว่าเขา
ครับ
นะว่าเงิน60 40เนี่ย70 30เนี่ยไม่เห็นจะได้เลยนะฮะแล้วก็ YouTube บอกว่าจะแบ่งให้ก็ไม่เคยได้เหมือนกันนะฮะรวมถึงเพลงผู้สาวขาเลาะซึ่งน้องเป็นคนแต่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ไปอยู่ในมือของคุณประจักษ์ชัยเรียบร้อยแล้วเพราะคุณประจักษ์ชัยเนี่ยเขาบอกว่าเขามีหนังสือโอนสิทธิ์เรียบร้อย
ครับ
แต่น้องบอกว่าตัวน้องเองเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ว่าเซ็นไปให้ยังไงเพราะคิดว่าโอนสิทธิ์ไปฝากไว้เฉยๆไม่คิดว่าจะต้องขายขาดนะแล้วก็ยังมีเรื่องประเด็นของตัวน้องเขาเองเนี่ยเป็นเยาวชนนะฮะแต่ครั้งหนึ่งเคยเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในค่ายไหทองคำแต่วันนี้สัญญายังมีค้างอยู่ เรื่องนี้อ่ะ ยังไงอยากจะพูดอะไรกับพี่สงกรานต์เชิญครับ
ก็คือตอนนั้นหนู
เอาเริ่มแรกก่อนเริ่มหนังสือโอนลิขสิทธิ์นี้ก่อนถูกไหมลูก
ค่ะค่ะ
ลายมือใครเนี่ย
อันนี้ น่าจะเป็นลายมือของอาจารย์ ค่ะ
อันนี้ ลายมือของอาจารย์
อันนี้เป็นลายมือหนู
ครับเป็นตัวอย่างอะไรท่านผู้ชมครับนี่ฮะขณะทำสัญญาเนี่ย ตัวของ น้องอาร์มเนี่ยอายุ17ปี
ครับ
ถือว่าเป็นผู้เยาว์ แผ่นแรกนี่ก่อนนะครับไม่มีลายมือชื่อน้อง
ไม่มีอะไรมือของน้อง
ไม่มีฮะแผ่นแรกไม่มีเลยเพราะว่าแผ่นแรกจะเป็นอะไรเขาก็ไม่รู้จะเขียนข้อความอะไรท่านผู้ชมพอนึกภาพออกใช่ไหมฮะ
อ่า
แผ่นแรกจะเขียนอะไรเราก็ไม่รู้
อืม
นะฮะแต่อันนี้มีเฉพาะลายมือน้องกับแผ่นหลัง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยรายละเอียดเนี่ยเราจะไม่พูดถึงแต่บอกคำเดียวว่ามีโอกาสสู้ได้
ยังไงฮะพี่มีการสู้ได้ยังไงครับ
ก็คือหนึ่ง
หนังสือสัญญาฉบับนี้ที่พี่สงกรานต์โชว์เป็นสัญญา ศิลปินถูกไหมเอ้ยนี่เป็นโอนลิขสิทธิ์เหรอ
โอนสิทธิ์
โอนลิขสิทธิ์นี่คือเป็นเพลง
ในเพลง
อันนี้เป็นสัญญาโอนลิขสิทธิ์เพลงผู้สาวขาเลาะก่อนนะ
ครับ นี่แต่น้องเขาเป็นผู้เยาว์
ครับ
ก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะถูกไหม
แต่ในนี้เนี่ยมีชื่อของพยานซึ่งเป็น คุณแม่
ครับ
กับ
คุณพ่อ
คุณพ่อเป็นอะไรไหม
ครับ คือหนึ่งต้องดูว่าขณะทำนิติกรรมเนี่ยต้องดูว่าตัวเขาทำเอง ได้รับความยินยอมจากแม่หรือเปล่า ถ้าแม่เนี่ยกับพ่อให้ความยินยอมรู้เห็นเรื่องของโอนลิขสิทธิ์เนี่ย ไอ้ตัวนี้มีผลทางกฎหมาย แต่เมื่อกี้ได้ฟังแล้วตัวแม่กับตัวเราก็ไม่รู้ถูกไหม
ค่ะ
เรื่องของโอนลิขสิทธิ์
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
สำคัญพี่หนุ่ม
ยังไงฮะ
ก็คือหนึ่งมีทางสู้อย่างนี้ดีกว่า
มีทางสู้
ผมไม่อยากบอกภาพปาน เดี๋ยว
เดี๋ยวจะไม่ดี
หลังรายการ
นะฮะ
ผมบอกว่ามีทางสู้ไม่ต้องไปกลัวลูก
โอเคอันนี้คือเรื่องของเพลงนะฮะเรื่องของสัญญาตัวน้องเขาเองละฮะที่ยังอยู่ในค่ายไหทองคำ
ครับ คือ ต้องดูข้อตกลง ว่าหนูมีข้อตกลงว่าอย่างไร
70-30 ศิลปินจะได้70ตัวฝั่งทางค่ายได้
ครับ
30% แต่ตัวน้องบอกไม่เคยได้เลย
เพื่อ เคยแบ่งบ้างไหมที่บอกว่าได้จาก600 ล้านวิว
อันนั้นไม่เคยค่ะ
ที่แล้วก็ให้ค่าตอบแทนอะไรหนูมาบ้าง
ตอบแทนมาก็มีอยู่ค่ะมีที่ดาวน์รถ
ดาวน์รถ
ต่อเติมบ้าน
เท่าไหร่ดาวน์รถ
100,000 ค่ะ
100,000 บาทต่อเติมบ้านเท่าไหร่
ต่อเติมบ้าน 80,000 แล้วก็อีกครั้งก็ 50,000
อยู่เงินที่เป็นก้อนเนี่ยได้รวมๆแล้วประมาณเท่าไหร่
200,000 กว่าบาท
มีสัญญาตกลงเขาไหมไหนดูเขาสัญญาก่อนว่าจะแบ่งกันยังไง มีไหมสัญญาไหม
มีไหม
นี่ค่ะ
นี่คือสัญญานะ
ครับ
อันนี้คือเป็นสัญญาเลยฮะ
ที่บอกว่าแบ่งผลประโยชน์อะลูก
อันนี้คือ
อันนี้คือสัญญาตัวหนูกับ อาจารย์
ครับ
โอเคนี่อยู่กันมากี่ปีฮะเนี่ย
2ค่ะ
2 ปีนะให้ดูนี่นะฮะ
เดี๋ยวนิดนึง
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นสัญญาที่น้องทำไว้กับทางค่ายไหทองคำ
ค่ะ
ผู้ให้สัญญาจะได้รับ โฆษณาต่างๆการลงใน YouTube คือการโฆษณาแล้วฮะ มีโอกาสเรียกค่าเสียหายได้
ได้เหมือนกัน
เรียกได้นะฮะการโฆษณาเข้าลง YouTube เนี่ยฮะ รวมถึงโฆษณาต่าง
มีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาได้ไหม
ๆคือถ้าจะยกเลิกเนี่ยหนึ่งต้องดูว่า สัญญาเนี่ยถ้ามันไม่ขัดต่อหมาย ขัดต่อกฎหมายเนี่ยมันยกเลิกไม่ได้แต่น้องก็มีสิทธิ์เรียก ค่าเสียหายได้ นะ
คือต้องแยกกัน
แยกกันคนละส่วน
ครับ
นะ1 600 ล้านวิวละหนูต้องไปคำนวณว่ามันเป็นยอดเงินเท่าไหร่ที่ YouTube มอบให้ นะครับศาลจะวินิจฉัยละเอียดเลยฮะ
ครับผมสัญญานี้มีทั้งหมด5 ปี
ครับ
ถูกไหมฮะ ในนี้บอกว่าผู้รับสัญญาเนี่ยจะบันทึกแผ่นเสียงให้ผู้ให้สัญญาอย่างน้อยปีละ1 ชุดมีไหม
ปีละ1ชุดเหรอคะมีค่ะ
ปีละ1 ชุดมีจริงไหม
มีจริงค่ะ
มีจริงนะฮะ ผลประโยชน์ค่าตอบแทนในการรับคอนเสิร์ตและงานโชว์ตัวหรือค่าโฆษณาผู้ให้สัญญาจะ ได้รับผลตอบแทนอัตรา70%ส่วนผู้รับสัญญาจะได้รับผลตอบแทนอัตรา30%มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเรามั่นใจได้ยังไง เวลาไปร้องเพลงมันได้เท่าไหร่
ก็มีตั้งแต่เริ่มจาก 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 10,000 15,000
พวกนั้นถือว่าเป็น 70% ได้ไหม
ไม่น่าจะได้ค่ะเพราะ
เพราะมันน้อยเกินไป
ว่า ใช่ค่ะ
เราน่าจะมีค่าตัวอยู่หลักเท่าไหร่
อันนี้ที่ น่าจะประมาณ อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็คือ เต็มวงมันก็ไม่ต่ำกว่า 50,000 อ่ะ ส่วนโบรกเกอร์อะไรจะไปบวกอะไรมันก็ ก็บวกไป
แต่เราได้ถึงมือเราใน10,000
ค่ะ
ครับ
แต่ค่าตอบแทนจาก YouTube เรียกได้
เรียกได้ใช่ไหมฮะ
ถือว่าเป็นการโฆษณาเพราะ YouTube เนี่ยยิ่งมีคนดูเข้าไปจำนวนมากเนี่ยก็มีผลตอบแทนนะครับ
แต่ทีนี้ใน YouTube มีเราหรือเปล่า
มีค่ะมีของหนู3เพลง
แต่ว่ามันก็เป็นลิขสิทธิ์ไปอีกอ่ะ
ก็เรื่องลิขสิทธิ์มันก็ต้องมองประเด็นว่าเป็นเรื่องของค่าตอบแทนแหละพี่หนุ่มเพราะในสัญญาที่เขาตกลงเนี่ยเขาไม่ได้บอกเรื่องลิขสิทธิ์เขาบอกถึงว่าการแบ่งผลประโยชน์
ครับ ฮะ
ต้องได้ครับ
ครับ
ต้องได้ฮะเราสามารถใช้สิทธิ์ฟ้องต่อศาลได้ นะครับ
อ้าว
ถูกไหมมันเป็นโฆษณาเพราะว่า YouTube เนี่ยจะดังหรือไม่ดังมันขึ้นอยู่กับการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ดังนั้นต้อง600ล้านวิวพี่หนุ่ม
ครับ
มันจะมีค่าตอบแทนที่ YouTube มอบให้กับ เจ้าของ
มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับในนี้เนี่ยนะฮะ ได้มีการพูดมาว่าตัวน้องเนี่ยนะฮะพยายามจะไปขโมยสัญญาออกมา โดยการจ้างแม่บ้านคนหนึ่งที่อยู่ในค่ายไปเอา
ครับ
จริงไหม
ไม่จริงค่ะ
แล้วในนี้มันลงมาได้ยังไงในข่าวเนี่ย
อันนี้หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม อันนี้หนูก็ เสียหายเพราะว่า
เสียหาย
ก็ FC แล้วก็สังคม ตอนนี้มองหนูไม่รู้แล้วก็เม้นคอมเมนต์แบบโอ้โห
ว่าจะจ้างคนไปขโมยสัญญาออกมาฉบับเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงครับพี่
ข่าวอันนี้ลงไว้เมื่อไหร่ครับอายุความ3 เดือนนับแต่วันรู้และทราบการกระทำความผิด
ทราบไหมว่าใครเป็นคนลง
มันบอกอยู่ค่ะว่าใครเป็นคนพูด
มีบอกนะ
ค่ะ
ในนี้มีบอกนะ
นายห้าง นายหญิงค่ายไหทองคำเก่า
คืนนี้มีระบุเขาไปอีก
มีระบุก็ไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนร้องทุกข์พร้อมเอกสารหลักฐานแล้วก็เขาจะได้เรียกเจ้าของเว็บไซต์และบุคคลที่ให้สัมภาษณ์มา อายุความ3 เดือนนะนับแต่ที่วันเราทราบแล้วก็รู้ตัวผู้กระทำความผิด
ก็คือต้องรีบไปแจ้งเลยว่าหมิ่นประมาท
หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
นะฮะแจ้งไหม
ไม่แจ้ง
ไม่แจ้งเพราะ
ค่ะ
ยังรักเขาอยู่ หรือไง
<laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรแต่อยากให้รู้ว่าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นมีพฤติกรรมแบบนั้นเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะก็คือ มี แม่บ้านก็คือน้อง อายุ16 17ก็คือถ่ายเป็นเอกสารมาบอกว่าเอาไหมจะเอาให้ แล้วแต่ว่าพี่อาร์มอ่ะต้องเข้ามาเอาในบริษัท
เราไม่ไป
หนูบอกว่าเอาสิงั้นจะให้พี่ทำยังไงน้องก็จะให้เข้าไปอย่างเดียว หนูก็เลย
เอ๊ะเป็นหลุมพรางหรือเปล่า
<laughs> ค่ะมันเป็นแปลกๆหนูก็เลยโอ้งั้น ก็เก็บไว้ตรงนั้นแหละแล้วเขาก็บอกด้วยนะว่าถ้างั้นพี่เข้ามาเอาเลยจะบอกตำแหน่งด้วยเพราะว่าเขารู้ตำแหน่งอะไรยังไงค่ะ
แล้วอยู่ดีๆก็มีข่าวนี้ออกมา
ค่ะ
นั่นไง
นี่แหละ
ฮะ เอาโอเคก็เดี๋ยวว่ากันต่อไปแล้วกันเรื่องนี้นะฮะวันนี้ขอบคุณน้องอาร์มมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่รู้แล้วใช่ไหมว่าขั้นตอนว่าจะต้องทำยังไงเดี๋ยวคุยกันข้างล่างเดี๋ยวพี่สงกานต์อยู่ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับพักสักครู่ผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาโหนกระแสแต่เช้ากันต่อครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
เอาละครับผู้ชมครับกลับมาโหนกระแสแต่เช้านะฮะมีข่าวเรื่องหนึ่งนะคือคุณเจนนี่จะแต่งงานนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าตอนนี้เป็นที่จับตามองกันมากบอกว่าจะไปแต่งนะฮะกับคุณมิกกี้นะฮะนนท์อัลภาสณป้อมเพชรเป็นนายแบบหนุ่มนะครับแล้วก็มีข่าวมาแล้วพี่สงกรานต์
ครับ
นะฮะบอกว่าเธอเนี่ยนะฮะจะแต่งงานนะครับที่กรุงเทพในวันที่18ตุลาคมปี61เนี่ยแหละครับส่วนจะเป็นโรงแรมอะไรเนี่ยยังไม่ได้มีใครบอกออกมานะครับต้องตัดสินใจกันอีกทีจะเป็นที่ไหนนะครับแต่คาดว่าน่าจะเป็นพิธีแค่ครึ่งวันเท่านั้นเองส่วนงานฉลองก็จัดแบบส่วนตัวไปจัดที่สมุยพี่สงกรานต์
ครับ
นะฮะในวันที่20ตุลาคมนะครับแล้วก็ชุดเจ้าสาวเนี่ยคุณเจนนี่นะครับจะไปตัดนะอาทิตย์หน้ากับแบรนด์ดังของเมืองไทย นะครับซึ่งตอนนี้ หลายคนก็ยังพยายามตามหาคุณเจนนี่อยู่นะครับว่าเรื่องเป็นยังไงกันแน่หลายคนโทรไปถามทางฝั่งแม่ของคุณเจนนี่ปรากฏแม่คุณเจนนี่ก็บอกมาบอกว่าไปถามกันเราเองแล้วกันแม่ไม่รู้จะตอบอะไร ก็เลยไม่รู้ยังไงกันแน่ นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเรื่องนี้ก็ดังเหมือนกันเป็นเรื่องข่าวในวงการบันเทิงนะครับ ก็ตอนนี้เขาน่าจะเปิดตัวแล้วล่ะว่าเขาคบกับแฟนของเขาคนนี้จริงๆนะฮะคือทางน้องมิกกี้นะครับก็เรียกว่าอายุต่างกันนะแต่ก็เป็นความรักอะยังไงผมว่าก็คงจะรักกันได้แหละ
ครับ แล้วน้องนิกกี้ตระกูลดังด้วย
ดังนะป้อมเพชร
ณป้อมเพชรนะฮะเป็นตระกูลเก่าแก่แล้วก็เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เลย
ฮะ ครับผม
นะครับ
นะฮะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ผมสงสารจริงเลย
คือเห็นแล้วมันหดหู่ใจ
เรื่องอะไรครับพี่
แล้วก็คือมีน้องคนหนึ่งชื่อกิฟ
ครับ
นะฮะเขาไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีแล้วปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดพี่หนุ่มมีผู้ชาย 3-4 คนหามน้องเขาออกมาในสภาพเมาไม้
ครับ
แล้วน้องที่แปลกใจที่สุดก็คือกาด ทำไมไม่ห้ามไม่สอบถามและที่น่าเจ็บปวดที่ออกมาท้องถนนพี่หนุ่มตำรว
เจอตำรวจ
จฮะติดกล้องหน้าหมวกแทนที่จะทักไม่ทัก
เดินผ่านไปซะงั้น
ผ่านไปซะงั้นนะครับเดินผ่านได้ดูฮะเห็นตำรวจด้วยนะครับที่เจ็บปวดที่สุดเสร็จแล้วเอาขึ้นกระบะ
ครับ
แล้วบอกขับไปตั้ง30 กิโล
ครับ
แล้วไปบ้านหลังหนึ่งครับบอกว่าไปลุมโทรมครับ
เป็น ไปลุมทรงที่ลงนะฮะเป็นเหมือนลงที่เขาแบบจัดเขาเรียกอะไรพวกตลาดใช่ไหม
ใช่ฮะ ครับที่เก็บผลไม้ต่างๆครับ
พวก ผลไม้ นะฮะแล้วปรากฏว่าน้องช็อก
นี่ฮะ
เสียชีวิต
ครับ
นะฮะทางตำรวจเองก็ได้มีการไปจับผู้กระทำความผิดมาได้ทั้งหมด4คนนะครับ3คนยอมรับว่าตัวเองนั้นรุมโทรมจริง
ครับ
นะฮะส่วนอีกคนนึงเนี่ยบอกตัวเองไม่ได้รุมโทรมตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมฮะ
ร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาแต่คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่สงสัยที่ญาติพี่น้องก็สงสัยคือว่า ทำไมน้องกิฟเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะตอนที่ไปใส่ชุดสายเดี่ยวสีดำแต่พอน้องเขาตายคนละเรื่องเลยนะพี่หนุ่มและมีน้ำลายฟูมปากอีก
ครับ ทำไมฮะ เขากำลังจะบอกว่าน่าจะถูกวางยาเหรอ
เขาว่าจะถูกวางยาหรือมีการนางนกต่อล่อออกมาเพราะต้องการฆ่าปิดปากน้องเขาหรือไม่
เพราะตัวยายของน้องเองก็พยายามจะสอบถามนะครับว่าจริงๆแล้วนะฮะเพื่อนที่เดินออกมาเนี่ยผู้หญิงคนนั้นไปไหน
ครับ ก็นี่แหละสำคัญว่าทำไมไม่ดำเนินคดีด้วย แล้วอยู่ไหน แล้วทำไมผลชันสูตรพลิกศพถึงช้าเหลือเกิน
ครับ
มาสิ่งที่สงสัยเพราะว่าโทษคนเรื่องนะพี่หนุ่ม
ฮะ
ผมกลัวว่าจะเป็นเรื่องของการร่วมกัน ฆ่าผู้อื่น
เขาบอกว่าเจ้าสี่คนเนี่ยนะฮะไอ้คนร้ายสี่คนเนี่ยเป็นพวกปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ครับ นี่แหละสำคัญเลยฮะแล้วก็เมื่อมีการปล่อยเงินกู้นอกระบบพี่หนุ่ม
ครับ
มันก็ต้องรู้จักผู้มีสีอยู่แล้ว เราเชื่อว่าคดีนี้มันแปลกๆแต่ตำรวจโอเคจับได้ส่วนหนึ่งแหละแต่เราอยากให้ขยายผล
ฮะ
ว่าไม่ใช่จบลงแค่ร่วมกันข่มขืนเท่านั้นเราดูในข้อพิรุธและข้อสงสัยที่เกิดขึ้น
ประหารไหมพี่อย่างนี้
คือถ้าเป็นเรื่องของการฆ่าเนี่ยโทษสูงสุดคือประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่15ไปถึง20
ครับ
ปี
แต่ผมคลับคล้ายคลับคามีคนอายุน้อยอยู่นะเป็นเด็กผู้ชายมั้ง
ครับมีเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่งเหมือนน้องนั้นคืออายุเกิน18
อยู่คนหนึ่งนะ
ปีทั้งสิ้นพี่หนุ่ม
มันโอ้โหมันใจร้ายมากเลยนะคือ
โอ้โหโหดเหี้ยมมากฮะ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะฮะเขาได้มีการประมวลภาพเนี่ยนะฮะเป็นกล้องมาเลยนะฮะ
ครับ
กล้อง1กล้อง2ตัดไปกล้อง3นะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะภาพแรกเนี่ยเป็นอยู่ตรงบริเวณโถงหน้าทางเข้า
ครับ
นี่นะครับน้องเนี่ยถูกอุ้มออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งสังเกตดูนะฮะ
นี่ฮะ นี่แหละ ขวามือ
แล้วก็เอามาพักตรงนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นพอดูแลกันเรียบร้อยตรงนี้นะฮะ แขกที่มาเที่ยวก็เดินผ่านไปผ่านมาก็คงไม่ได้สังเกตเหมือนกับคนเมาคนหนึ่งพี่สงกานต์คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เสร็จปุ๊บจะเห็นได้เลยว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยอุ้มออกไป
นี่แหละฮะ
พอก็มาต่อกล้องนี้นะอุ้มออกไปแล้วเห็นไหมฮะ ก็อุ้มออกไปก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตามไปด้วย
ครับ
อ่ะเดินตามไปตัดมาอีกกล้องหนึ่งเดี๋ยวดูนี่นะฮะ ก็กำลังจะเดินเข้าสู่ลานจอดรถ
ครับ
ผู้ชายน่าจะประคองผู้หญิงไม่ไหวแล้วที่อุ้มอยู่ไม่ไหวก็มีการมาช่วยกันประคองกัน 2-3 คนละนะฮะตัดมาอีกกล้องหนึ่งนะครับนี่นะฮะ
เดินสวนตำรวจนะ
เดินมา ตำรวจนะครับเดินสวนกลับไปนู่นแล้ว เห็นไหมฮะนี่นะ
คือน่าเจ็บปวดตำรวจไม่ถามเลยฮะ
นี่นะตำรวจนะ
นี่แหละ
ตำรวจมองอยู่งึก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 แล้วก็เดินไปเอามือล้วงกระเป๋าชิวๆข้างบนมีกล้องตัวหนึ่งไม่รู้กล้องเปิดหรือเปล่าหรือจะใส่ทำไม
ก็นี่แหละฮะ คือสัญชาตญาณของความเป็นตำรวจมันต้องมีพี่หนุ่ม
แบกขึ้นรถกระบะไป
นี่ฮะ
คำถามถามว่าน้องผู้หญิงที่มีสติเป็นเพื่อนไปไหน
นี่แหละสำคัญบอกว่านางนกต่อเนี่ยต้องเอาตัวมาให้ได้และเห็นบอกว่าตำรวจยังไม่ได้ตัวแปลกมากพี่หนุ่ม แล้วมันเกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรีเล็กๆนี่เอง
ครับ
จริงๆเราต้องได้ตัวให้หมดนะครับถึงบอกว่ามันมีผู้มีอิทธิพลเกี่ยวข้องหรือเปล่า
อยากถามตำรวจคนนั้นจังเลย
ฮะ
พี่กล้องนั้นยังไงเปิดได้ไหมจะได้เห็นว่ามันอะไรเขาเปิดไหม
คือสิ่งสำคัญคือผู้บัญชาต้องสอบถามเลย เราเป็นตำรวจเห็นคนหามาเนี่ยทำไมไม่ถาม
เข้าไปช่วยหน่อยก็ยังดี
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
นี่เฉยเดินล้วงกระเป๋าหรือเมื่อธุระกูไม่ใช่
นั่นไงตำรวจจริงหรือเปล่าไม่รู้
เนี่ย ก็เนี่ยเดี๋ยวรู้กันนะครับเพราะว่าตอนนี้สังคมตั้งคำถามมากมายว่าคนที่แต่งกายเหมือนตำรวจตำรวจจริงหรือปลอม
ฮะ นี่ไงนะฮะแต่จริงๆไอ้คดีเหล่านี้เนี่ยนะผมว่าสุดท้ายแล้วข่มขืนนะก็น่าจะต้องประหารชีวิตซะเลย
ครับ และที่สำคัญก็คือพี่หนุ่มภาพที่กับกล้องเนี่ยเขาบอกตี 2ตี 3และผับเปิดได้ยังไงอะเนี่ย
ก็นั่นไง โอ้โหนะฮะก็
เรื่องใหญ่เลยครับเรื่องนี้
เรื่องนี้เรียกว่าก็คงจะต้องดูกันยาวๆ
ครับ
ถูกไหมครับไม่น่าจะจบลงตรงนี้นะฮะ
ไม่น่าจบแค่นี้ครับ
เอาละครับแต่ที่แน่รายการเราต้องจบแล้วเพราะว่าเวลาหมดแล้ว
ครับ ครับพี่หนุ่ม
นะครับเพราะเช้าเราง่วงแล้วกลับไปนอนสักรอบ
ครับ
นะครับพี่เอาเดี๋ยวไงอาทิตย์หน้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับโหนกระแสแต่เช้าผมกับทางพี่สงกานต์ยังประจำหน้าที่กันอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ ครับผม
นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ